เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว หรือ Pulse Oximeter หลักการทำงานของเครื่องมือ ใช้หลักการทำงานของการดูดกลืนแสง โดยตัวเครื่องจะปล่อยคลื่นแสงสองคลื่นผ่านนิ้วมือ ซึ่งเม็ดเลือดแดงที่มีออกซิเจนจะดูดกลืนแสงในช่วง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตร และเม็ดเลือดแดงที่ไม่มีออกซิเจนจะดูดกลืนแสงในช่วง แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน นาโนเมตร คลื่นแสงที่ไม่ถูกดูดกลืน ตัวเครื่องจะนำมาคำนวณหาปริมาณออกซิเจนภายในร่างกาย การอ่านจอแสดงผล เอส พี โอ สอง คือค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด พี อาร์ คืออัตราการเต้นของหัวใจ เปอร์เซ็นต์ พี ไอ คือค่าความคลาดเคลื่อนของเครื่อง วิธีการใช้งานเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว
วิธีการใช้งานตัวเครื่อง หนึ่ง ให้ใส่ถ่าน โดยเปิดฝาด้านหลังออก และใส่ถ่านขนาด สาม เอ จำนวน สอง ก้อน ทิศทางในรูป จากนั้นปิดฝาครอบถ่านด้านหลังให้สนิท สอดนิ้วเข้าไปในตัวเครื่องให้สุด โดยหันเล็บขึ้นด้านบน กดปุ่มเปิดเครื่องเพื่อให้เครื่องทำการวัด เมื่อทำการวัดเสร็จสิ้น จะเห็นตัวเลขสามตัวปรากฏขึ้นบนจอแสดงผล ค่าที่หนึ่ง เอส พี โอ สอง หมายถึงความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด โดยปกติแล้วจะมีค่าตั้งแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ค่าที่สอง เปอร์เซ็นต์ พี ไอ หมายถึงค่าความแม่นยำของการวัดในครั้งนี้ โดยปกติจะแสดงผลค่า ศูนย์ถึงยี่สิบ ซึ่งถ้ามีค่ามากกว่า สี่ ขึ้นไป แปลว่าการวัดผลในครั้งนี้มีความแม่นยำ ค่าที่สาม พี อาร์ หมายถึงอัตราการเต้นของหัวใจ โดยปกติจะอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที ตัวเครื่องสามารถแสดงผลได้หลายรูปแบบ โดยการกดปุ่มเดิมกับปุ่มเปิดเครื่อง เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ให้นำนิ้วออกจากตัวเครื่อง ตัวเครื่องจะแสดงผลว่าได้นำนิ้วออกแล้ว และปิดตัวลงอย่างอัตโนมัติ
การดูแลรักษาเครื่องมือ หนึ่ง เก็บเครื่องไว้ที่อุณหภูมิห้อง หลีกเลี่ยงความชื้นและความร้อน สอง หากไม่มีการใช้งานเป็นเวลานาน ให้ถอดแบตเตอรี่ออกจากตัวเครื่อง สาม การทำความสะอาดควรปิดเครื่องและถอดแบตเตอรี่ออกก่อน จากนั้นใช้ผ้าสะอาดชุบแอลกอฮอล์หมาดๆ ทำความสะอาดภายนอก และควรเช็ดด้วยผ้าแห้งอีกครั้ง ไม่ควรนำสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อน เช่น น้ำยาทาเล็บ หรือนำเครื่องไปจุ่มน้ำ หรือเทของเหลวใดๆลงบนตัวเครื่องเพื่อทำความสะอาด ใช้งานอย่างระมัดระวัง ปัญหาที่อาจเจอได้จากการใช้เครื่องมือและวิธีการแก้ไข หนึ่ง ค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด หรืออัตราการเต้นของหัวใจแสดงผลไม่ปกติ อาจเกิดจากการวางตำแหน่งนิ้วไม่เหมาะสม ให้ทำการวัดค่าใหม่อีกครั้ง สอง จอแสดงผลไม่ทำงานหรือดับลง อาจเกิดจากแบตเตอรี่อ่อน ให้เปลี่ยนถ่านและวัดอีกครั้ง